โอมือโชเปอร์สวัสดีครับวันนี้ผมตื่นแต่เช้ามาทำเมนูแกงแตงกวาโดยใส่ปูนาครับจะเป็นวันเสาร์ผมก็ตื่นเช้าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูทำนาช่วยผู้ใหญ่ทำงานเท่าที่จะทำได้ครับ
วัน เก่ง ถึง เพราะ จะ ทำ
ก่อนจะไปทำเมนูจะมาหุงข้าวก่อนวันนี้ไฟดับตั้งแต่เช้าก็เลยจะหุงข้าวแบบดั้งเดิมครับยังดีที่มีไฟโซลาร์เซลล์ให้ความสว่างอยู่หม้อเสร็จแล้วผมก็จะทำการปิดฝาครับสำหรับเมนูที่ผมจะทำวันนี้คือแกงแตงกวาโดยใส่ปูนานะครับแตงกวาลูกใหญ่แบบนี้ก่อนจะไปทำเมนูต้องเอาไส้ข้างในออกก่อนต่อด้วยผมก็จะมาซอยเป็นแผ่นๆแบบนี้เลยครับข้าวที่หุงไว้น้ำแห้งแล้วก็จะยกย้ายไปอีกเตาหนึ่งนะครับแล้วผมก็จะปิดฝาและรอสุกได้เลยครับตอนนี้ผมก็จะมาตั้งกระทะเราจะเริ่มทำเมนูกันแล้วครับน้ำเปล่าลงไปก็ต่อด้วยแตงกวาที่ซอยไว้ไม่กี่ลงไปเลยครับจะใส่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดตอนใส่พี่ๆจะรู้สึกว่ามันเยอะสุกแล้วก็จะพอดีเลยครับนาที่จะมาทำเมนูก็ต้มไว้เรียบร้อยแล้วนี่ยังร้อนๆอยู่เลยครับแยกออกมาจากหม้อแล้วก็จะแกะกระดองออก
ผม วัน ผมก็ แต่ ตั้ง ซับ ก็ แตง ตอน ส่วน ผมก็ เสร็จ ตอน พอ เท แล้ว ผมก็ แต่ถ้า ปู ตอน พอ ผม หู
มันปูเยอะอยู่นะเนี่ยเนื้อปูผมจะแยกออกมาเยอะแล้วก็มาใส่ในแกงแตงกวาของเราเลยครับต่อด้วยปรุงรสชาติพริกกระเทียมแล้วก็ใส่เกลือที่ขัดไม่ได้ก็ต้องเป็นผงนัวนะครับก็คนให้เข้ากันสักหน่อยไม่รู้ว่าปูนาที่บ้านพี่ๆจะตัวใหญ่ไหมที่นี่ช่วงนี้ได้มาตัวไม่ค่อยใหญ่เลยครับแกงใกล้สุกก็ใส่ขมิ้นลงไปนี้ผมก็จะมาตำเครื่องสำหรับทำเมนูหน่อไม้ใส่เห็ดถอบครับแกงของเราสุกแล้วใส่ใบตะเกียละลงไปอันนี้คือได้กลิ่นหอมมากๆได้ที่แล้วผมก็จะยกลงมาจากเตาเลยครับบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่ายแต่อร่อยแน่นอนด้วยผมจะมาแยกปูนานะครับไปแยกมาได้มาทั้งมันปูและขี้ปูหมดเลยกินได้ไม่เป็นไรนะครับจะมาทำเป็นน้ำพริกใส่พริกป่นไปหมดแล้วต่อด้วยเกลือผงนัวแล้วก็ใส่ใบตะเกียละเหมือนเดิมครับสำหรับน้ำที่ผมใช้จะเป็นน้ำแกงนะครับพี่ๆเมนูผัดหน่อไม้ใส่เห็ดถอบก็สุกแล้วเหมือนกันของเราก็พร้อมแล้วผมก็จะมาตักแกงใส่ถ้วยต่อแตงกวาด้วยใส่ปูนาของผมน่ากินไหมครับพี่ๆกับข้าวของเราทั้งหมดก็พร้อมแล้วดูวิดีโอมาถึงตรงนี้ไม่รู้ว่าเห็นแล้วจะหิวไหมที่แน่ๆพวกผมหิวกันมากแล้วครับขอตัวไปกินข้าวกันก่อนนะครับบ๊ายบาย
ตัว พอ เสร็จ แล้ว ไม่ ที่ พอ ตอน ผัด ส่วน เวลา สุก ต้อง ต่อ มัน แยก ได้ กิน ผม ใส่ ปรุง ซับ ส่วน ข้าว แกง ตอนนี้ พี่ ไม่ แต่ เดี๋ยวจะ